รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
คนเบิกทาง ผมไม่ต้องบอกคุณก็รู้ครับว่าวันนี้ผมจะไปไหนต้องรีบแล้วล่ะนั่ง low cost บอกได้เลยว่า ดอนเมืองต่างจากเมื่อก่อนมาก ตอนนี้ ดอนเมืองเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวและผู้เดินทางครับเพราะว่าสายการบิน low cost มันถูก ถูกมากสำหรับที่เราจะเดินทางไปแต่ละที่ในประเทศไทย แล้วก็ต่างประเทศด้วย ตอนนี้อยู่เมืองพิงอูลี่เป็นเมืองตากอากาศของประเทศอังกฤษ อังกฤษเนี่ยเข้ามายึดครองเมืองนี้ครับอตอนที่อังกฤษเข้ามาล่าอาณานิคมแล้วเมืองนี้ก็เป็นเมืองตากอากาศที่ดีที่สุดชื่อเมืองพิงอูลิง เฮียห้อยเฮียห้อย จริงๆเหมือนเรา เราย้อนยุคกลับมา สู่เมืองล่าอาณานิคมของอังกฤษสมัยเก่าจริงๆอ่ะ ตั้งแต่อังกฤษเข้ามาล่าอาณานิคมเนี่ยเขาก็เอาศาสนาเข้ามาด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างครับโลกตะวันตกเมื่อเขาเข้ามาเนี่ยเขาก็เอาศาสนาเข้ามาเพื่อที่จะให้เรานับถือเหมือนกับเขาแต่จริงๆวัฒนธรรมของโลกตะวันออกคือวัฒนธรรม พุทธผีพราหมณ์ แต่ ในเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็เหลือเพียงแค่อาคารที่เป็นสถาปัตยกรรมที่บอกได้ว่านี่คือ อาณานิคมของพวกเขาที่เขาเคยล่าไว้ ไม่นำไปเชิญหยิบ อะไร รู้ดูเหงื่อมันออกดิ เนี่ย นี่เหงื่อม้ามันออก เราต้องถูให้มันอ่ะ คนคนนั่นก็ไม่สนใจมันเลยนะ คือม้าเนี่ย จริงๆอ่ะเวลาเขาเหนื่อยเนี่ย เราก็ต้องระบายอากาศเหมือนความร้อนอ่ะเนี่ยคือเหงื่อม้าเนี่ยม้ามันเหนื่อย ม้าเขาก็จะดีใจ ดูดิ ที่เราช่วยระบายความร้อนให้กับเขา งานอะไรอ่ะ มิซาก็กำลังมิซาอยู่ นี่คือการฉลองโบสถ์ครบรอบร้อยสองปีครับ ก็มีมิสาพอดีก็ได้เข้าไปเคารพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างในด้วย เขาบอกว่าที่นี่ครับมีการผสมผสานระหว่างพุทธคริสต์ฮินดู อยู่ด้วยกันทั้งหมดครับในเมืองนี้ เขาบอกว่า เดี๋ยวพาไปวัดฮินดูอีกโอ้ มีหลายวัดเนาะ ไป ไป คือตัดส่วนแต่งเติมออกไปเนี่ยเขาเรียกอพาร์ตเมนต์ อพาร์ตเมนต์ของฝรั่งเนี่ยเขาอยู่อยู่ติดพื้นนะเขาไม่ได้อยู่เป็นเป็นชั้นชั้นชั้นเหมือนบ้านเราที่เป็นแฟลตเป็นอะไรเงี้ยเหมือนบ้านเรา อพาร์ตเมนต์ของฝรั่งเนี่ยมันจะเป็นห้อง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 ล็อกๆแบบนี้แหละ เนี่ยอพาร์ตเมนต์สมัยก่อนของฝรั่ง ของอังกฤษที่เข้ามาปลูกสร้างใน เมืองเนี้ย เขาบอกว่า ให้มานมัสการพระฮินดู เพราะว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่ พุทธคริสต์อิสลามแล้วก็ฮินดูด้วยที่อยู่รวมกันในเมืองนี้เมืองเดียว แต่สิ่งที่เราต้องเคารพสักการะก็คือพระพุทธเจ้า โทษได้ไหมบาเลย
စလဲ
ซันเลเขาบอกว่าเขาชื่อซันเล แล้วก็ ซันเลเนี่ยรถม้าเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้ว
သုံးနှစ်
โตมี ตัวนี้สามปีเขาบอกว่า ม้าตัวนี้สามปีแต่รถรถม้าเนี่ยไปกี่ปีแล้ว
မင်းလည်းအသက်ကဟိုလောက်တစ်ရာလောက်ရှိ
ฮะร้อยปีเหรอเราซื้อเหรอ
နှစ် တစ်ရာ
เขาบอกว่ารถม้าเนี่ยร้อยปีแล้วเราซื้อแล้วอ่ะแล้ววิถีแล้ววิถีชีวิตของ รถม้าเนี่ย เมื่อมันมีวิวัฒนาการหรือว่าสังคมยุคใหม่มันมาเปลี่ยนแปลงเนี่ย คิดว่ามันจะอยู่ได้ไหม
ရောင်းတော့ อ๋อ ရောင်းပြတော့
ก็คือวิถีของเขาเนี่ยก็พร้อมที่จะหายไปแล้วล่ะเพราะว่า เมื่อมีรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถแท็กซี่ที่มันเป็นรถที่มันสะดวกสบายคนเขาก็ไม่มานั่งหรอกเพราะว่าการท่องเที่ยว ไม่รู้ว่าใครเขาจะมานั่งเพราะว่าเขาก็เช่ามอเตอร์ไซค์แล้วขี่จักรยานไปดูซึ่งรถม้าเนี้ยก็จะค่อยๆหายไปอย่างที่แกพูดบอกเมื่อกี้ครับว่า คนที่เขามีรถม้าเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็จะเอาไปขายแล้วก็มาซื้อเป็นรถมอเตอร์ไซค์ซึ่ง รถมอเตอร์ไซค์ก็จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างเพื่อที่จะพานักท่องเที่ยวไปเที่ยวแต่แต่ละที่ ไปนู่นไปนี่มันก็จะสะดวกรวดเร็วแต่รถม้าเนี่ยมันก็จะหายไปซึ่งเมืองนี้ก็จะเหลือเพียงแค่เจ็ดสิบคันแล้วก็จะเป็นรถม้าสไตล์อังกฤษสมัยก่อนครับก็จะมีที่นี่ที่เดียวครับเมืองพิงอูลิงในประเทศพม่านี่แหละครับ ต้องหาซื้ออะไรกินก่อนที่จะเดินทางไปยังอีกเมืองหนึ่งครับเพราะว่าเจ้าของรถม้าบอกให้เราบอกว่านั่งรถไฟเนี่ยไปอีกเมืองหนึ่งคุณจะเห็นอะไรที่แตกต่างจากเมืองนี้ อันนี้หนึ่งสองสาม ห้ามัด กี่ฝักเนี่ย โอ้ สิบฝักสามสิบบาท ซื้อไปแจกได้เลยนี่ไป <laughs> ถูกดี ดีกว่าประเทศอื่นๆที่เราไปมาอีกนะแต่ละประเทศอะแพงมากแต่มาประเทศเนี้ยถูกมากเลย ท่านจัด อันนี้ไอ้ยังข้าวต้ม ข้าวต้ม ข้าวต้มกล้วยขึ้นจังอันนี้บ่
เออเหมือนกันอ่ะ
เหมือนกันก็
เออเหมือนกันอ่ะ
นี่คือความหลากหลายของ ผู้คนในเมืองพิงหวูหลิงครับซึ่ง มีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันแต่อยู่ร่วมกันได้ครับไม่ว่าจะศาสนาไหน ชนเผ่าไหน ความเชื่อไหนพวกเขาก็อยู่ด้วยกันได้ครับเมืองนี้เป็นเมืองที่น่ารักมากซึ่งพ่อค้าแม่ค้าแต่ละคนเนี่ยบางคนเนี่ยเขาก็พูดภาษาชนเผ่าของเขาซึ่งผมก็สามารถพูดภาษาชนเผ่าของเขาได้ซึ่งภาษาก็เป็นภาษาใกล้เคียงกับพวกเราครับเอ่อเป็นชนเผ่าไทยอย่างเงี้ยอย่างไทยลื้อก็มีไทยใหญ่ก็มีที่นี่ ซึ่งบอกได้เลยว่าถ้ามาเที่ยวเมืองที่นี่ครับพิงอูหลิงเนี่ยคุณจะได้รู้ว่าวัฒนธรรมที่นี่ เป็นวัฒนธรรมที่น่ารักมาก อิ่มหนำสำราญครับกับตลาด พินหูหลินเนี่ยซึ่งเป็นตลาดค้าของส่งแล้วก็ พ่อค้าแม่ค้าจากทั่วสารทิศในแถบเมืองเนี้ยเขาก็จะมาซื้อสินค้าเนี่ยไปขาย ส่วนของผม ซื้อสินค้าเนี่ยเพื่อไปทานเพื่อที่เดินทางไปยังอีกเมืองหนึ่งครับ นัดกับ รถม้าไว้ ต้องออกนั่งรถม้าเนี่ยออกไปยังอีกเมืองหนึ่งเพื่อจะไปขึ้นรถไฟครับ
ทางเดิมเดิมทางที่เดินมีมือพันเอาความฝันไปต่อเติมก่อนถึงฝัน
ติดตามต่อช่วงหน้า คนเบิกทาง เกือบขึ้นรถไฟไม่ทัน โอ้ ตาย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  เราขึ้นผิดตู้ เรามาชั้นสามเราต้องไปชั้นสาม เดินทางข้ามตู้รถไฟใน ประเทศ เมียนมาเนี่ยถือว่าอันตรายมาก คุณต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษเฉพาะตัวเลยล่ะ ตอนนี้ครับผมกำลังจะเดินทางขึ้นไปเมืองสีป้อครับซึ่งเป็นเมืองหลวงเก่าของ รัฐฉานซึ่งเป็นเมืองที่มีโบราณสถานมีอารยธรรมวัฒนธรรมชาวพุทธ เราสามารถสัมผัสได้และใกล้เคียงกับบ้านเรามากก็จะใช้เวลานั่งรถไฟจาก บันดาเลไปสีป้อเนี่ยใช้เวลา เกือบเจ็ดชั่วโมง เพราะว่ารถไฟเนี่ยบางครั้งถึงบ้างไม่ถึงบ้าง บางครั้งเลทบ้าง หนักกว่าบ้านเราอีกรถไฟที่เนี่ย แต่ไม่ต้องห่วง มีอาหารกินตลอดทางได้ทานตลอดทางไม่ต้องห่วงหรอก มันก็เหมือนรถไฟไทยบ้านเราแหละครับที่มีสินค้ามาขายบนรถไฟนั้นก็จะมีขนมข้าวต้มลูกอม แล้วก็เครื่องดื่ม ที่จะให้คุณได้ทาน สิ่งหนึ่ง ของห้องน้ำที่นี่ครับ ก็คือ ถ้าไม่ไหวจริงก็ไม่ต้องเข้าแต่ถ้า ถ้าไม่ไหวจริง ก็ต้อง โอ้ย โอ้ย มีราวให้จับ เวลานั่งถ่ายด้วย โอ้ย มันเมาตรง โอ้ย ต้องจินตนาการไปด้วยว่า เรากำลังนั่งอยู่บนอะไร เพราะว่า มันมองไม่เห็นอะไรเลย มันอยู่ในห้องสี่เหลี่ยม แล้วก็นั่ง อุจจาระออกไป โอ้ย ฮะ โกเทค โห โหเทคอ๋อเขาบอกว่าเราจะเดินทางข้ามสะพานโหเทคซึ่งเป็นสะพานที่สูงที่สุดในเอเชียครับสะพานข้ามทางรถไฟเนี่ยสูงกว่าร้อยเมตรซึ่งเป็นสะพานที่สูงอันดับสองของโลกนะจำไว้ และสะพานเนี้ย อ่าอเมริกาเนี่ยเป็นคนสร้างแต่แต่อังกฤษเนี่ยตอนที่เขามาปกครองเนี่ยเขาเป็นคนออกแบบแล้วจ้างวานให้ บริษัทของอเมริกามาสร้างสะพานเนี้ย ถึงแล้วครับสีป้อ ไป เดินทางต่อ <laughs> ซึ่งที่นี่เป็น เมืองเขาบอกว่าเป็นเมืองที่มีสามเมืองในอดีตครับเมืองสีป้อเนี่ย ซึ่ง มันเป็นวัฒนธรรมหรือว่าอารยธรรมโบราณจริงๆที่นี่ครับ ลุง ไปในเมืองไปด้วย ไปด้วย ขึ้นด้วย ขึ้นด้วยได้ไหม ฮะขึ้นนั่งน้ำ ไปขายถ่านเหรอ โอ้หน้าดำจมูกดำเลย ไป ขึ้นขึ้นได้ปะ ฮะ
ขึ้นเลยขึ้น
ขึ้นเหรอ ไป ถึงแล้วล่ะเมืองสีป้อ ถง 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 จากอาศัยเข้ามาครับเขาก็บอกว่าให้เป็นพี่น้องญาติพี่น้องกับเขาเพราะว่าเราเป็นชนเผ่าไทยเดียวกันเขาบอกว่าเขาเป็นไทยใหญ่ ซึ่งผมก็บอกว่าเป็นไทยที่มาจากประเทศไทยโยเดียนี่แหละ แล้วเขาจะไปส่งผมไปที่วัดแห่งหนึ่งที่บอกว่า พระอาจารย์รูปหนึ่งเนี่ยพูดภาษาไทยได้ เขาบอกว่าให้ไปวัดกลางเมือง ลงหน่อยเนอะลงนี่เนาะ ลอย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 วัดอยู่วัดอยู่ไหนวัดอยู่พุ่นเหรอ อ๋อ เออลอยลอยลอย เออพี่น้องกันเอาครับเจ้าเด้อ ไป ไป
เขาเห็นไหมค่ะว่า
จากสถานีรถไฟ ก็ไม่ไกลครับเดินผ่าเข้ามาในเมือง เมืองสีป้อนี้ก็ไม่ไกลก็จะเห็นวิถีชีวิตผู้คนที่หลากหลายครับอยู่ที่นี่ เอ็งกระบะ ฮะ อันนี้ทำขาย ชัวร์เลยนี่ ทำขายเหรอฮะ ทำขาย
มันตาเบาเลยมั้ย
อ๋อมันก็เหมือนไม้ขัดแตะบ้านเราแหละ ที่เมืองสีป้อนี่ก็จะมีวิถีชีวิตของคนพม่าและคนไทยใหญ่ที่อยู่ร่วมกันครับ ก็จะมีการอพยพคนที่อยู่ข้างล่างจากบันดาเลเนี่ยขึ้นมาอยู่ข้างบนคือเมืองเมืองสีป้อนี่แหละ ให้ให้ผมทำอันไหน มาทำยังไงเฮ็ดยังไง
စစ်နိုင်ရဲ့ဒါမျိုးလို့တဲ့
อันไหน อันนี้อันนี้อันนี้ เจ็ดอัน ฮะ โอ้ ร้อยโอ้ อันหนึ่งมันมีสองอัน
အဲ ဆောင်းအားစိုက်လားဆိုင် တဲ့ ဆောင်းဆိုင် ဆိုင်ဆောင်း အားနေ
ไหน มีสองอันได้ได้ได้สองอัน กำนี้ แล้วก็กำนี้ แล้วก็ตอก ฮะ ก็บอกว่า อันเนี้ยคือ คำหมาก คือสิ่งตอบแทนที่ได้ช่วยเขา เนี้ย เป็นคำตอบแทนเลยเขา วัดนี้บอก นะ วัดนี้ว่านะ วัด วัดนี้วะ
จ้องหมูจ้องอ่ะ
อ่ะ วัดนี้เนาะ เขาบอกว่าให้ไปคุยกับพระอาจารย์ข้างใน
จ้องมาใหม่
บอกว่าพระอาจารย์ข้างในเนี่ยพอรู้ภาษาไทยที่อยู่ข้างในเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปคุยข้างในก่อน ขอบใจด้วย
ทางเดิมเดิมทางที่
ติดตามต่อช่วงหน้า
เอาความฝันไปต่อเติมก่อนถึงฝัน